วัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่วันนี้พามาแนะนำชุดปี๊บ3ใบจากทางแบรนด์ F2 Moto นะ ตัว rack จะเป็น rack แบบอลูมิเนียมนะครับ rack ข้างอ่ะสามารถยึดกับ rack ท้ายได้เลยนะครับเขาจะทำรูน็อตมาให้แล้ว ตัวนี้จะเป็นขาแบบใหม่นะ ใบท้ายเป็นขนาด 45 ลิตรนะครับ ส่วนใบข้างหลบท่อ ฝั่งเต็มอยู่ประมาณ 36 หลบท่อก็ประมาณ 32 ลิตรนะครับ นี่ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าของเพิ่งมายังไม่ได้ติดตั้งกับรถเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนชุด rack ท้าย rack ท้ายอ่ะตัวนี้สามารถใส่ได้กับ rack ของ Forza 750 แล้วก็ XADV 750 นะครับ แล้วก็ในส่วน rack ข้างตอนนี้จะทำมาแต่ของ XADV 750 นะ เพราะว่าจะต่างกันที่จุดยึดตัวนี้ ตรงพักเท้านะครับ rack ข้างตัวนี้สามารถใส่กับ rack ของศูนย์ได้เลยนะ ลูกค้ามี rack ศูนย์อยู่แล้วจะต่อกล่องข้างก็นี่ครับเขาจะมีตัวน็อตสามารถยึดกับ rack ข้างได้เลย มีค้ำท้ายมีอะไรให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าในกรณีลูกค้าอยากจัดเซต3ใบก็ชุดนี้ก็มีนะครับ พร้อมใบท้าย 45 ลิตร rack ท้าย rack ข้าง กล่องข้างให้ครบเลย ใบท้ายเป็นขนาด 45 นะ ดูด้านใน เดี๋ยวเขาจะมีทั้งสีเงินสีดำนะครับ มีเบาะพิง มี inner ให้ครบ แล้วก็ส่วนใบข้าง นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งหลบท่อนะครับ ก็ขนาดไม่ใหญ่มากกำลังดีเลยเล็กๆ ถ้ามีของมากขึ้นเราก็มัดข้างบนปี๊บเอาก็ได้นะ เปิดได้ฝั่งเดียวนะครับ ด้านบนมีซองใส่ของด้วย ปึ๊บ ชุด 3 ใบ พร้อม rack ท้ายที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวราคาจะแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะ สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับ ร้านเรามี 2 สาขานะ นี่ครับ HONDA XADV 750 พร้อมบริการ ขอบคุณครับ